เธอฉันว่าไอ้ตัวละครนี้มัน
เข้าหัวนะครับ เต็มเต็มนะครับ
เต็มเรา
ใช่ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่โจ้ด้วยนะครับเธอพร้อมนะ
ไปไหน บิลลอนเหรอ
3
ไอ้จ้า3คืออะไร จ้าฉันอยู่ข้างบนบ้านในซอกซอยคืออะไร3แล้วฉันน็อกอ่ะคืออะไรอ่ะตรงนี้ตรงนี้ตรงนั้นมันมีรู
ฉันยิงมันน็อกไปแล้ว
ไม่
ไปแล้ว
ฉันเข้ารูหน่อย
ฉันยิงมันน็อกไปแล้ว
ฉันรู้ว่าเผื่อมันมีคนมา
มันน็อกไปแล้วไม่เป็นไรไม่ต้องกลัว
โอ้โห
ขึ้นมาเถอะ
จ้าสุดยอดฉันสุดยอด ฉันซ้ำมันจ้า
เขาอยู่ข้างบนเราเหรอคะพี่
ใช่ใช่ใช่
หมิวลง
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไหน
หนู
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต้องมาจากไหนวะน่ะ
ไอ้ไม่ใช่คำถามของเรา น่าจะเป็นคำถามของเขามากกว่า เขามาจากไหนวะน่า ต้องระวังให้ดีนะ เรื่องน้ำท่วมนะ น้ำท่วมก็มากับไอ้พวกแมลงสัตว์กับ
พี่มันมีตัวหนึ่งไหม
พี่ขันมาพี่ ขันมาพี่ขันมา มันติดมันติด
พี่เจ็บมากพี่เจ็บมากพี่
Watch out.
เออเจ็บจริงๆบอกแล้วว่าเจ็บจริงๆ
อ๋อ